สวัสดีครับ SanMinifarm สวัสดีครับเนาะ เอ้ย หาบ่อนเลี้ยงงัวนี่ก็เทิงยากครับนะ เกี่ยวหญ้ากับเมื่อยซะครับ ทักทายสบายดีครับ ยังอีกครับ มากะนี่แหละครับ บริเวณเก็บตกได้ครับ มีเดิ่นบ่กี่ที่ครับนะ นี่ก็เป็นเดิ่นปล่อยเลี้ยงงัวควายครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่เคยบอกครับ เป็นอ่างเก็บน้ำเตย เป็นลำน้ำเตยครับนะ มีชื่อเพิ่มเป็นลำน้ำคงเกษมนะครับนะ เอามันสูบน้ำใส่บ่อ <coughs> เอ้ย หมานี่ก็มาควัดนี่ เอ้ย มดอยู่นอนๆ อยู่ ขวยมด มดมันจ่อเห็นบ่นั่น มดจ่อไปเห็นอยู่นั่น อุ้ย เอา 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 มดไต่ลืมๆ อยู่นอนเกือกมดอยู่บัดนี้ เอา เออ หลายดีครับ ทางพุ้นก็มดแดงใหญ่ครับ เป็นเจ้าของฮ่ม ทางนี้ก็มดแดงน้อยครับ ดีครับ งัวเฮากะขังหลายมื้อครับนะ ปล่อยออกมาผัดย่างครับนะ สิไปนำควายครับ เพิ่นควายพ่อจำปา เพิ่นย่างอ้อมให้เพิ่นสิไปหยังครับนะ ใส่เพิ่นไปจักหน่อยครับนะ ไปฮอดพุ้นแล้วก็สิตีกลับแล้วครับนะ เพราะว่า ครับ ซูมให้เบิ่งครับ ไกลๆ นะ ครับ ของพ่อจำปาครับ ควายก็เลี้ยงได้ครับ เอามาย่างครับ แล้วก็หาหญ้าหาฟางให้กินครับนะ ส่วนของ SanMinifarm ก็มาคอกอยู่ พ่อชายก็ปล่อยแน่ บ่ปล่อยแน่ครับนะ แม่เจ้ยนี่จักให้ย่างไปไสครับนะ ต้องได้ดักกลับครับ บ่ให้ไปแล้วครับ เบิ่งแล้ว มันอยู่แถวนี้ละกันครับนะ วนหน้าวนหลังอยู่นี่ละครับนะ ไปไกลกว่านี้ก็สิบ่ได้ แล้วก็สิไปเลาะสะพานครับ แล้วก็ข้ามสะพานไปหน่อยๆ แล้วก็หมดละครับนะ เอามาย่างครับนะ หญ้าก็ <coughs> เก็บตกตั้งเมื่อวานครับนะ เออ เตือนครับ ต้องแจ้งเตือนโดยเสียงครับ เป็นหวัดครับ เพิ่งจะสุขภาพเริ่มจะใช้ได้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ ไปเกี่ยวหญ้าได้ แล้วก็รถก่อนไกล ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งครับนะ ร้อนดีครับ อากาศร้อนดีนะ ฝนตกต่อกันหลายมื้อครับ 3 มื้อครับนะ 3 วันนะ ตกกลางวันมั่งกลางคืนมั่งครับนะ แต่มีทุกวัน เป็นมื้อวานนี่บ่ตกครับนะ เว้นไปเมื่อวานครับนะ เฮ้ย เฮ้ย ย่างก็ย่างเหมิดมื้อครับ บ่มีสิไปไสดอกครับนี่ นำไล่เพิ่นก่อนจักหน่อย บ่ซั้นก็สิย่างไปซื่อๆ ครับ บ่ได้กินหยังดอกครับ มาย่างก็มาย่างโพดครับ มาย่างอาโลโพดครับนะ ครับนะ ต้องสกัดจุดครับนะ คันปล่อยย่างก็สิย่างหมดมื้อครับนะ ต้องลัดกลับสองรอบสามรอบ จนกว่าเพิ่นสิอยู่ครับนี่ นี่ครับ แล้วสิย่างว่าหยังครับ สิย่างเอาหยังหั่นนี่ครับ ตัวพาย่างคือแม่เจ้ยครับ สิย่างเอาหยังหั่นนี่ อยากได้หยัง มันก็บ่มีหญ้าแล้วครับเนาะ อยู่ควายเพิ่นก็มาเลี้ยงอยู่ประจำครับ สิให้มีหญ้าจั่งใด ปงทันครับ ของก็ออกมาแค่มาย่างครับ ก็ย่างโพดครับนะ ให้มาย่างก็เข้าใจครับ ก็ย่างเกินไปครับ เพิ่นก็ได้กินหญ้าอยู่ท้องแน่ครับ มื้อวาน โอ้ย เห็บหลาย ทั้งเหลือกครับ แมงดูดเลือด ตีกลับสักหน่อยครับนะ ตีกลับแล้วก็ต้อง คนก็ต้องถอยกลับคือกันครับเนาะ มันอยู่ใกล้เพิ่น เพิ่นก็สิบ่อยู่อีกแหละ ยากครับ มามื้อแรกนี่ บ่ได้ปล่อยต่อเนื่องก็เป็นจั่งซี้ครับนะ เฮาก็เอาอดสาเอาครับ เบิ่ง อดสาเบิ่งให้แน่ครับนะ ขาดคลิป <laughs> ขาดคลิปอยากถ่ายให้ ไปยืนตากแดดถ่ายก็ฮ้อนทีละครับเนาะ ฮ้อนครับ ฮ้อน แล้วก็โทรศัพท์ก็ กล้องเฮาก็บ่ผ่านเกณฑ์ครับนะ เดี๋ยวนี้ใช้ได้ปี 2 ปีอย่างหลายครับ แล้วก็เกิดอาการเสื่อมหรือเกิดอาการมีปัญหาครับเนาะ แบตร้อนเนาะ พวกแอนดรอยด์ แบตร้อน แบตเสื่อม อ่ะ ถ่ายไปถ่ายคลิปตัดอัตโนมัติ ก็สิให้เปลี่ยนทุกปีทุกปีก็บ่ไหวแล้วครับเนาะ เลี้ยงงัวก็ขายปีหนึ่งก็เทิงยากครับเนาะ ก็เสียดายครับ ขายก็บ่คุ้มครับนะ ถ้าเพิ่นได้ผลผลิตหลายๆ ก็พอปล่อยออกอยู่ครับนะ การเลี้ยงงัวเฮาก็กำไรก็อยู่นำเวลานี่นะครับ <coughs> เพราะเฮาเลี้ยงบ่ได้ลงทุนหลายครับ เฮาบ่ได้เลี้ยงแบบว่าขุนเลี้ยงใช้อาหารเปลืองครับ สำหรับ SanMinifarm นี่ ปีนี้มานี่หญ้าล้วนๆ นะครับนะ หญ้าล้วนๆ ครับ หญ้ากับฟางล้วนๆ นะ อาหารเสริมนี่ รำนี่แทบจะมีน้อยครับนะ มีบ่หลายดอก แต่ว่า หญ้านี่เป็นหลักครับ หญ้ากินดุครับนะ มีหญ้าให้กินดุ แล้วก็ฟางอัดเต็มครับ ฟางนี่ 800 กว่าก้อนนะ สำหรับงัว แต่ก่อนก็ 10 กว่าตัว ก็จะเหลืออยู่ 10 ตัวครับนะ 10 ตัว ก็ถือว่าปีนี้ถือว่าผ่านครับ เรื่องเกณฑ์ของฟางนะผ่านครับนะ กลับไปอีกแล้ว กลับไปใส่ปุ๊บบัดนี้ ไปเซาฮ่มนั่นก็ได้ครับนะ ไปใส่ก็แดดครับ นั่งโซเลกันเล่นอยู่นี่ครับนะ ออกไปครับนะ ขาดคลิปโดน บ่ได้ทักทาย FC หลายนะ ก็บางท่านก็ว่าไปเลี้ยงงัวก็พากันเปิดเบิ่งเป็นกลุ่มนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะ ที่ติดตามรับชมให้ครับ สไตล์นี้แหละครับเนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลาย ถ่ายไปโซไปครับนะ คลิปก็หลังๆ นี่ เพื่อนฝูงเพื่อนงัวก็บ่ค่อยเจอกันครับเนาะ พื้นที่น้อยแล้วก็หญ้าก็เริ่มมีเกี่ยวแหน่ในคันนาในหยัง แล้วก็ขังคอกได้แหน่ครับ แล้วก็มาเลี้ยงลำบากอะ บ่ค่อยมา บ่ค่อยปล่อยกัน เฮ็ดให้บ่ค่อยเจอกันนะครับ แล้วก็งัวควายก็หลายขึ้นครับนะ หลายขึ้นอีหลีครับนะ ต่างคนก็ต่างหันมาเลี้ยงครับเนาะ ได้สู้ได้ก็สู้ไปครับนะ ขั้นต่ำนี่ จุดเกณฑ์แรกนี่ ผ่าน 1 ปีไปนี่ ถือว่าระดับหนึ่งครับนะ 3 ปีอยู่ได้นี่คือลงตัวครับนะ 3 ปีอยู่ได้นี่แสดงว่าท่านใดที่เลี้ยง 3 ปีขึ้นนี่แสดงว่าอยู่ได้แล้วนะ บ่ต้องถึง 5 ปีนะครับ 3 ปีก็เบิ่งได้แล้วครับว่าเฮาเริ่มจะอยู่โตแล้วครับนะ ผลตอบแทนเฮาเริ่มจะขยับขยายครับนะ เก็บจากปีที่ 4 เก็บไปเลยครับ ปีที่ 4 นี่ ผลกำไรเห็นแล้วครับนะ เลี้ยงจักตัวก็ซ่างครับนะ แม่นจะเลี้ยงตัวสองตัว ผลตอบแทนเฮาก็มีครับ บ่เห็นเป็นตัวงัวก็เห็นเป็นฝุ่นเป็นหยังนะครับนะ เห็นเป็นฝุ่นเป็นหยัง สำหรับแบบเลี้ยงแบบลูกทุ่ง เลี้ยงแบบนะ ชาวบ้าน ชาวบ้านแบบ SanMinifarm เลี้ยงนี่ครับเนาะ บ่ได้ลงทุนหลายนะ ก็บ่ได้เสียหลาย เพราะว่าเฮาเป็นเกษตรกรนะ ปศุสัตว์เกษตรกร เกษตรกรรมที่มีนาเฮ็ดนานำครับ บ่ได้มีเลี้ยงหน้าเดียว บ่ได้เลี้ยงงัวอย่างเดียวครับนะ หาอยากหากินกะ จั่งโซน SanMinifarm กะแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ครับนะ บ่อยู่ซื่อๆ บ่อดครับนะ แต่ขยันบ่อดนะครับนะ บริเวณทางนี้ ปลาก็มีให้กินเรื่อยๆ ถึงแม้เฮาสิเบื่อปลา เฮาก็หาปลามาเปลี่ยนเป็นแนวอื่นได้ครับนะ ไก่ก็มีไก่ ธรรมชาติใกล้บ้านก็พอได้อยากได้กินนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าถึงจุดจุดหนึ่งเฮาก็จะเบื่อเองครับเนาะ คือว่ากินอยู่มันก็อยากกินหมู อยากกินอิหยังแปลกๆ ไปนะฮะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความสามารถของท่านนะครับ ทรัพย์ในดินเฮาบ่อึดครับนะ โซน SanMinifarm อยู่นี่ ปลาหอยเชอรี่ หอยหยัง ผักเก็บมาขายเป็นเงินตลาดนัด โอ้ครับนะ พออยู่ได้ครับเนาะ ถ้าขยันไม่อดครับ <coughs> ขยันไม่อดสำหรับท้องถิ่นนี้นะครับนะ สำหรับโซน SanMinifarm อยู่นี่บ่มีอดครับนะ การขายของก็ขายในบ้านก็ได้ ตลาดนัดก็ได้ครับนะ ทุกอย่างเป็นเงินครับ แต่ต้องลงแรงนิดนึงครับ แต่เฮาก็บ่ได้ปลูกได้หาครับ เฮาหาซื่อ ใช้แต่แฮง เฮาบ่ได้ไปปลูกครับนะ ปลาในน้ำเฮาก็บ่ได้ไปเลี้ยงครับนะ หอยเฮาก็ไปงมเอา เฮาบ่ได้เพาะได้เลี้ยงยากครับนะ เห็ดก็ไปเก็บตามฤดูครับนะ หากินตามฤดูครับนะ ก็คลิปนี้จะถือว่ามาโสกันมากกว่านะครับเนาะ มาโสกันมากกว่า สำหรับว่าเว้าไปเรื่อยครับนะ อ้าว ตีกลับครับ จะไปมูลบ่นอครับเนาะ หรือว่าจั่งใด คือตีกลับไปไกล เดี๋ยวไปจอดอยู่พุ้นละกันครับนะ ตื่มคลิปจักหน่อย เอาวิวงัวจักหน่อยเนาะ ถอยไปอีกครับ <laughs> ไล่ทางหนึ่งก็กลับไปทางหนึ่งก็กลับวนป่าวนหลัง เอา อยู่นี่ไปสักพักหนึ่งครับเนาะ จักบ่าย 2 กว่าๆ ก็จะไล่ไปตีนสะพาน แล้วก็สิ เพื่ออาจจะบ่ได้ข้ามครับ แล้วก็จะเลี่ยงกลับมา เป็นไปได้ก็ส่ำใดส่ำหนึ่งก็กลับเข้าคอกครับนะ อากาศร้อนครับ บ่อยากลุยแดดปานใดมื้อนี้ ถ้าข้ามฟากก็สิได้อยู่ครับนะ หรือบ่แน่อาจจะข้ามไปพักเซาฮ่มครับ ปล่อยเพิ่นไปย่างจักหน่อย กินเครือกินหยัง กินธาตุในดินครับนะ จั่งเอฟซีเพิ่นทางไกลนะ เพิ่นก็มีงัวหลายกัน เพิ่นก็งัวเพิ่นแต่ละท่านนี่ก็สูญเสียครับนะ ก็ต้องเสียใจนะครับนะ แสดงความเสียใจนำทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ SanMinifarm ก็เจอกัน ส่วนมากก็เจอกันหมดนะครับนะ เจอกันแทบจะทุกคอกครับนะ มีการสูญเสียกันเป็นธรรมชาติ ให้ทำใจเผื่อไว้เลยนะครับเนาะ ทุกอย่างเป็นสัตว์มีชีวิตครับนะ มันก็ต้องจากไปคือว่าล่ะ แต่คนก็คือกันครับนะ เฮาก็ต้องเผื่อใจว่าบางเทื่อเฮาอาจจะบ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ อาจจะมีสูญเสียบ้าง ก็ให้เผื่อใจไว้ เฮาจั่งสิบ่ได้เศร้าหลายครับเนาะ ตัวใดสุดวิสัยก็ต้องยอมปล่อยเพิ่นไปครับเนาะ บ่ปล่อยก็ต้องไปอยู่แล้ว เอ้ย ไปอยู่พุ้นละเนาะ ครับ แสดงความเสียใจนำหลายๆ ท่านนะครับ โอ้ ฮ้อนครับนะ กล้องโทรศัพท์เฮาก็ฮ้อน SanMinifarm ก็เจอไปหนึ่งคือกันครับ แม่นวลครับนะ สุดวิสัยครับนะ ก็หลังๆ มาก็เผื่อใจครับนะ เผื่อต้องสูญเสียแหน่ครับเนาะ เฮาเลี้ยงจั่งซี้มันสิให้มีหยังมันครบ 100 เปอร์เซ็นต์นี่ยากครับเนาะ อย่างน้อยๆ เฮาก็ขอเซฟให้ได้หลายที่สุดครับ แล้วก็จั่งปล่อยเลี้ยงนี่ก็ข้อดีคือ ข้อดีที่คิดเองนะ ตาม SanMinifarm นี่ เพิ่นออกมากินทั่วไป หญ้าในป่า ในดอน ในโคกทั่วๆ ไปที่เฮามาเลี้ยง น้ำธรรมชาติ มันจะมีเป็นสมุนไพรเป็นยานะครับนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับนะ สมุนไพรเป็นยาดิน เกลือในดิน หรือว่าแร่ธาตุในดิน หรือว่าแต่ละต้นไม้บางชนิดนี่จะเป็นยา เป็นสสารที่ช่วยบำรุง แล้วก็แก้โรคของเพิ่นได้โดยธรรมชาติ รักษาธรรมชาติครับนะ ธรรมชาติบำบัดเพิ่นนะครับนะ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับการปล่อยเลี้ยงครับนะ ปล่อยเลี้ยง แต่ว่าถ้าเฮาขังคอกอะ เลี้ยงแบบขังคอกอะ ต้องมีฉีดยาบำรุงนู่นนี่นั่น แล้วก็ดูแลเป็นพิเศษแหน่ แล้วก็แมงนะ แมง การเพาะเชื้อมันเนาะ คอกสะอาดบ่ มีแมง มีการหมักหมม มีการเกิดเชื้อโรคคือกันครับ มาเลี้ยงจั่งซี้ก็ให้ตากคอกได้เนาะ เพิ่นแมงเมิงก็บ่มาชุม แล้วก็เปิดออก แล้วก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับเนาะ ปล่อยเลี้ยงก็ดีครับ ข้อดี แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาครับนะ หนึ่งท่านนี่หายไปเลยครับ วันหนึ่งนี่ก็ต้องมีคนมาเลี้ยงล้วนๆ คือ SanMinifarm นี่ต้องมาเลี้ยงอย่างเดียวครับนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เตรียมตัวทำภารกิจนิดหน่อย แล้วก็ปล่อยงัวออกมาเลี้ยงครับนะ กลับเข้าไปก็ถ้ามี จั่งถ้าพ่อเพิ่นหาฟางหาหยังใส่ฮางก็ดีครับนะ ถ้ามื้อใดเพิ่นบ่ว่างก็ได้หาเอง หาน้ำหาฟางใส่ฮาง หาหญ้าก็ดีตื่มกัน แต่ว่าถ้าคนเดียวนี่ก็อาจจะมีปัญหาครับเนาะ คนเดียวถ้าเลี้ยงบ่หลายก็ได้อยู่ครับนะ คือการเลี้ยงงัวแบบ SanMinifarm เลี้ยงนี่บ่ได้เป็น จะว่าอาชีพหลักก็ได้อยู่ครับ แต่ก็บ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็มีทำนาเนาะ มีอย่างอื่น เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงหยังเสริมกันไปนะครับ ก็เลี้ยงแบบบ่ได้ออกมาเต็มโตมาปักหลักเลี้ยงงัวอย่างเดียวครับนะ ก็ยังมีอย่างอื่นเสริมนะครับนะ ต้องท่านใดที่สนใจอยากจะออกมาเลี้ยงก็จั่งว่าครับนะ ให้ <coughs> มีทุนสักปี 2 ปีครับนะ ให้มีทุนว่าเฮาต้องเลี้ยงทุกมื้อนะครับ 365 วันนะ แต่เฮาหยุดเฮาก็ต้องมีหยังทดแทน มีอาหารเสริม มีหญ้าปลูก มื้อใดเฮาไปบ่ได้เฮาก็ตัดมาให้ มีฟางก้อน มีฟางบ่ก้อน มีเส้นไว้ถ้านะ อาหารหมักเนี่ย ไปอีกแล้วครับ ข้ามไปพุ้นแล้ว โอ้ยครับนะ เป็นจั่งใดครับนะ เอา ส่ำนี้ซะก่อนครับนี่ งัวคือสิบ่อยู่แล้วครับ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ นะครับ สวัสดีครับ